สวัสดีครับ พบกับป๋าดาก Official เช้าเช้า วันพุธที่สิบหก นะครับ ก็ มารายงาน อัปเดตสถานการณ์ ฝุ่นค่าฝุ่น ในกรุงเทพมหานคร นะครับสำหรับเช้านี้ มองด้วยตาเปล่านี่ก็ เห็นว่าวันนี้รู้สึกว่าฝุ่นจะเยอะมาก นะครับค่าฝุ่นจะค่อนข้าง ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะ มองไปนี่ มันสลัวสลัวมัวมัวยังไงไม่รู้ นะครับ ฝุ่นเยอะ นะครับฝุ่นเยอะ ทั้งทั้งที่มันก็ยังพอมีลมมันก็มีลมอยู่นะแต่ว่า ฝุ่นมันก็ยังเยอะอยู่นะครับเนี่ยมองไปข้างหน้าเนี่ย ดูว่ามีฝุ่นเยอะ นะครับ เนี่ยมองสังเกตตรงตรงไฟกันแล้วกันนะครับมัว มีแต่ฝุ่น ทั้งนั้นเลย นะครับ หลังจากเราสู้กับโควิดมา สองสาม ปี นะเราก็มาสู้กับฝุ่นกันต่อ นะครับ แต่ฝุ่นไม่ทำให้ใครตายแต่ว่ามันก็เป็นอันตราย ระยะยาว นะ มันก็เป็นอันตรายระยะยาว มองค่าฝุ่นแล้วก็เห็นฝุ่นแล้วก็ บางครั้งบางคราวก็ไม่อยากหายใจพี่น้องเอ้ย โดยเฉพาะเวลาเรามอง มองแสงเวลามันทะลุ มันส่อง ผ่าน หน้าต่างหรือผ่านช่อง เราจะเห็นลำแสง ที่เต็มไปด้วยฝุ่น ละอองเล็กๆ แบบ พวกเราหายใจเอาพวกนี้เข้าไปทุกวี่ทุกวันเลย นะครับก็ถึงว่าบางครั้งบางครา มีหลายคน มีหลายคนหลายท่านที่ไม่สูบบุหรี่นะ ที่ไม่สูบบุหรี่แต่ ทำไมเป็นโรคปอด เป็นโรคภูมิแพ้ นะครับก็เพราะอย่างนี้สาเหตุบางทีคนเรา ภูมิ ต้านทานไม่เหมือนกันนะเนาะ ภูมิต้านไม่เหมือนกันมันก็อาจทำให้โรค สารพัด นะครับทำให้เกิดโรคสารพัด วันนี้เราก็มาคุยมาพูดเรื่อง ใกล้ๆตัวกันหน่อยหนึ่ง นะไม่ใช่หมอหรอก นะครับ ไม่ใช่หมอไม่ใช่คุณหมอไม่ใช่อะไรทั้งนั้นแหละนะครับแต่ว่าเราก็อยากจะมาพูดมาคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันธรรมดา นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แล้วก็อยากให้ชมบรรยากาศเช้าๆ ในกรุงเทพมหานคร ด้วย นะครับ บริเวณแถบนี้ก็ เป็นถนนด้านหลังของมอรามคำแหง นะครับ ซึ่งก็จะมีกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยน ขยับขยายถนน หนทางให้มันกว้างขึ้น นะครับให้มันกว้างขึ้นแต่ไม่รู้จะทำได้สักเท่าไหร่เรามองดูแล้ว มองดูแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำกันยังไงนะครับ กำลังเห็น การเปลี่ยนแปลง นะ รองรับ รถ ต้องยอมรับว่าหลังรามคำแหงเนี่ย รถเข้าออกเยอะ คนเยอะผู้พักอาศัยเยอะ นะครับ ยิ่งตอนเย็นนี่ ไม่ต้องพูดถึงเลย นะครับ เยอะมาก ผ่านมาวันสองวันนี่ดูดูเหมือนว่าทาง ทาง มอรามคำแหงนี่ จะมีการ ประสาทปริญญาตรีหรือเปล่าไม่ทราบ เห็นมีคนมาขายของมีคนมาทำ อ่าพวงมาลงมาลัย นะครับ <coughs> หรือว่าจะเป็น น้องๆอะไรเขาเรียกอะไร อะไรนะเรียกไม่ถูกแล้ว นะครับก็ รถก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกครับเช้า อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ก็น่าจะ โรงเรียนปิดเทอมนะครับโรงเรียนปิดเทอม สำหรับในกรุงเทพมหานครก็ปิดเทอมแล้วนะครับ ก็ยังจะมีเด็กที่บางคนอาจจะมาซ่อม เก็บคะแนนเก็บวิชาบางวิชาปลายเล็กๆน้อยๆนะครับที่เห็นตอนตอนเย็นๆนะ ก็จะมีมั่ง ครับก็จะมีบ้าง ก็ถือว่า รถ ก็ โล่งขึ้นตอนเช้า นะครับ ในส่วนที่อยู่ใกล้สถานการศึกษา นะครับในส่วนที่อยู่ใกล้สถานการศึกษา แปดศูนย์ห้าเท่าไหร่ แปดศูนย์ห้าศูนย์ แปดศูนย์ห้าศูนย์ ตื่นเช้าออกจากบ้านก็ วัตถุประสงค์อย่างหนึ่งก็คือ ไป ออกกำลังกาย นะครับไปเข้าสวนออกกำลังกายสักหน่อยหนึ่ง พอได้เหงื่อ ซึมๆ พอได้เหงื่อสักหน่อย นะครับ พระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม นะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เราก็ขอ รีวิว ให้เพียงให้ให้ชมเพียงเท่านี้นะครับก็ พบกันใหม่ คลิปหน้า นะครับ ก็อาศัยการเดินทางบ้างนู่นนี่มั่นนู่นนี่มั่งเล็กๆน้อยๆ นะครับพอได้ รีวิว ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ได้ชมกัน นะครับ ในสถานการณ์ของ การเดินทางการทำงานมันก็คงได้ประมาณแค่นี้แหละครับ ด้วยสภาวะตัวเองก็ มีขีดจำกัดในการ ทำงานหน่อยนึงนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็ไม่อยากไปไหนพี่น้องเอ้ยร้อนจริงๆแล้วมันเสาร์อาทิตย์มันก็ว่างแต่ว่า ด้วยสภาวะที่มันอากาศมันร้อน นะครับเพราะอากาศมันร้อนเราก็ไม่อยากจะเดินทางนะครับ เหนื่อยด้วย ผู้คนก็แออัดยัดเยียดไม่อยากก็เลยไม่อยากจะไปไหนมาไหนให้มัน เอ่อ เหนื่อย นะครับ ก็อาศัย ถ่าย รีวิว เล็กๆน้อยๆให้ชมกัน นะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณ สำหรับ การ กดไลค์คอมเมนต์ ต่างๆเข้ามานะครับมีหลายท่าน คอมเมนต์เข้ามาก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับผม